ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม ทำงานทำการ ทำมาหากิน หรือว่าทำบุญทำกุศล จะทำกิจหรือทำจิต หรือทำกรรมฐานก็ตามเนี่ย มันก็ต้องใส่อะไรต่ออะไรหลายอย่าง เช่นความตั้งใจความเพียรพยายาม แต่สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะ ก็คือความรู้สึกตัว ถ้าไม่มีความรู้สึกตัวแล้วเนี่ย ไม่ว่าทำอะไรเนี่ยมันก็ ไม่เกิดผลอย่างที่ ตั้งใจไว้ หรือบางทีก็เกิดผลเสียด้วย เพียงแค่ขับรถไปไหนมาไหนนะ ถ้าไม่มีความรู้สึกตัวนี่ก็อาจจะ หลงทาง ทั้งที่แผนที่ก็มี หรือว่าเลยจุดหมายปลายทางไปทั้งที่ ไปที่นั่นบ่อย หรือคุ้นกับเส้นทาง เพราะอะไรเพราะใจลอยนะใจลอย อาจจะกำลังคุยโทรศัพท์หรือว่า กำลังคิดฟุ้งปรุงแต่ง สารพัด เผลอๆเกิดอุบัติเหตุซะอีก แม้กระทั่งการทำความดีเนี่ย การทำบุญทำกุศล ถ้าไม่มีความรู้สึกตัวนี่ อาจจะไม่ได้บุญนะแต่ว่าอาจจะได้บาปแทน เช่นไปตั้งโรงทาน วันนี้ก็เป็น งานบุญเลยนะ แต่ว่าลงท้ายก็ไปทะเลาะกับ คนนั้นคนนี้ มีเรื่องวิวาทกับ โรงทานข้างเคียง เพราะความโมโหโกรธา เพราะว่า ทนไม่ได้กับเสียงกระทบกระทั่ง อันนี้ก็เรียกว่าเป็นเพราะความไม่รู้ตัว ด้วยเหมือนกัน ในการปฏิบัติในทางพุทธศาสนาเนี่ย ที่พระเจ้าสรุปเป็น3ประการเนี่ยในโอวาทปาติโมกข์เนี่ย การไม่ทำบาปทั้งปวงการทำกุศลให้ถึงพร้อม การชำระจิตให้ของตนให้ขาวรอบเนี่ย ทั้งหมดนี้ก็ต้องมีความรู้สึกตัวเป็นพื้นฐานเลยนะ เพราะถ้ามีความรู้สึกตัวนี่ ไอ้ที่ตั้งใจว่าจะ ไม่ทำบาป มันก็เผลอทำ เพราะความโลภเพราะความโกรธ ความหลง ไอ้ความดีที่อยากจะทำก็ทำไม่ได้ กุศลที่ตั้งใจไว้ ก็ ถูกกิเลสครอบงำแทน เพราะความไม่รู้ตัว ปล่อยให้กิเลสปล่อยให้ ความโกรธความเกลียด ความหุนหันวู่วาม มันชักนำไป ก็เลยกลายเป็นอกุศลแทน การชำระจิตของตัวให้ขาวรอบ เช่นการภาวนา ภาวนานี่ถ้าทิ้งการ ทำความรู้สึกตัว หรือทำโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวนี่ก็ อาจจะได้อกุศลแทนนะเช่น ภาวนาไปก็หงุดหงิดกับคนข้างๆที่เขา อาจจะหายใจเสียงดัง หรือบางคนกลืนน้ำลายเสียงดัง หรือบางคนอาจจะ ยกมือสร้างจังหวะเร็ว ผุบพับผุบพับผุบพับ รู้สึกรำคาญขึ้นมา ไอ้ตอนนั้นแหละก็คือไม่รู้ตัวแล้ว ภาวนาไปก็บ่นไปภาวนาก็บ่นไป อันนี้เรียกว่า มันเสียประโยชน์นะมันไม่ใช่ภาวนาแล้ว เพราะตอนนั้นโดนความหลง คือความหงุดหงิดความโกรธครอบงำแทน ความรู้สึกตัวนี่มันเป็นพื้นฐานเลยนะของการ ทำอะไรก็ตามนะไม่ว่าทางโลกหรือทางธรรม โดยเฉพาะถ้าเป็นการ กระทำที่ดีมีประโยชน์ ถ้าจะหวังให้มันได้ผลตามจุดมุ่งหมาย จะลืมหรือจะละทิ้งความรู้สึกตัวไม่ได้เลย มันเหมือนกับว่า เป็นสิ่งจำเป็นนะสำหรับ การกระทำทุกอย่าง แม้กระทั่งการกินอาหารการอาบน้ำการ ถูฟันการเข้าห้องน้ำ ถ้าไม่รู้สึกตัว ก็อาจจะ เกิดความผิดพลาด กินอาหารก็ ติดคอ หรือว่าลื่นไถลในห้องน้ำเนี่ย ว่าพอมีความรู้สึกตัวแล้วเนี่ยนะมันก็ จะมีสติ คู่กันมาเลย หรือถ้ามีสติก็มีความรู้สึกตัว ก็ทำให้ทำอะไรได้ถูกต้อง ไม่พลั้งเผลอ ไม่ เผลอไผลหรือประมาท มันเหมือนกับเป็นคล้ายๆอากาศนะ อากาศเนี่ยมันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับ อวัยวะทุกส่วนของร่างกายเลย สมองหัวใจปอด ตับไต เพราะว่าทุกเซลล์ที่ประกอบ การเป็นอวัยวะเป็นเนื้อเยื่อ เป็นส่วนต่างๆในร่างกายเราเนี่ย ทุกเซลล์มันต้องการอากาศ ไม่มีอากาศมันก็ตายหรือทำงานไม่ได้ และอากาศจะไปหล่อเลี้ยงเซลล์ได้นี่ก็ต้องอาศัยเลือดเลือดนี่ก็เป็นตัวลำเลียงอากาศ คือออกซิเจนนี่ไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆในร่างกาย ถ้าหากว่า เซลล์เหล่านี้ขาดอากาศ อาจจะเป็นเพราะเส้นเลือดตีบตันหรือเพราะว่าปอดไม่ดี อวัยวะเหล่านั้นก็ค่อยๆตาย เรียกว่าวาย อย่างตอนนี้เนี่ยคนป่วยที่โรคโควิดเนี่ยถ้าอาการหนักเนี่ย ปัญหาคือ ออกซิเจนใน ร่างกายหรือในกระแสเลือดมันน้อยมาก เพราะว่าปอดมันทำงานไม่ได้ดีเหมือนเมื่อก่อน พอปอดไม่สามารถจะ ทำงานได้อากาศที่จะไปเลี้ยงไปหล่อเลี้ยงเซลล์ต่างๆในร่างกายมันก็ มีปัญหา เซลล์ตายเนื้อเยื่อก็ตายและอวัยวะก็ตายตาม ดูมันไม่สำคัญนะ แต่ที่สำคัญมากเลยมันเป็น สิ่งจำเป็นพื้นฐานเลย ของการทำงานต่างๆในร่างกายหรือการคงอยู่ต่างๆของอวัยวะต่างๆในร่างกาย การทำงาน หรือกิจกรรมต่างๆของคนเราเนี่ย รวมทั้งการปฏิบัติธรรม ไปจนถึงการทำมาหากิน มันต้องอาศัยความรู้สึกตัวเป็นพื้นฐาน ยิ่ง ความสุขนะ หรือว่าความ เบิกบานแจ่มใสนะความสงบเย็นแล้วเนี่ย พวกนี้ก็ต้องมีความรู้สึกตัวนี่เป็นพื้นฐานนะ มันจึงจะเป็น ความสุขที่ บำรุงจิตใจอย่างแท้จริง ที่จริง เพียงแค่เราไม่มีความรู้สึกตัว หรือลืมตัวนี่ อย่าว่าแต่ความสุขเลยนะ กลับจะสร้างความทุกข์ให้กับตัวเอง สิ่งที่เป็นปฏิปักษ์กับความรู้สึกตัวนั่นก็คือความหลง เริ่มตั้งแต่หลงเข้าไปในความคิด อันนี้เราเป็นบ่อยนะ ทั้งวันนี้ เราหลงเข้าไปในความคิดบ่อย พอหลงเข้าไปในความคิดนี่มันก็ไม่รู้สึกตัวแล้วนะ อย่าไปเข้าใจว่าไม่รู้สึกตัวนี่หมายถึงว่า ต้องสลบหรือโคม่าเนี่ยถึงจะไม่รู้สึกตัว แม้ยังตื่นนะทำอะไรต่ออะไรได้ ฟังรู้เรื่อง แต่ว่า อาจจะทำอะไรไม่ถูกต้องก็ได้ ผิดผิดพลาดพลาดก็เพราะ หลงเข้าไปในความคิด มันก็ทำให้ลืมตัวอย่างเราเนี่ยเวลาสวดมนต์ เราก็ลืมตัวบ่อยสวดไปด้วยความไม่รู้สึกตัว นะเป็นช่วงๆถึงแม้จะสวดถูกนะแต่ว่ามันก็ ถูกตามความเคยชิน หรือถูกเพราะ เรา สวดจนเคยชินแล้วมันก็ว่าไป ปากว่าไปแต่ใจไม่รู้อยู่ไหน อันนี้ว่าใจลอยก็เป็นการหลงเข้าไปในความคิด หรือหนักกว่านั้นคือหลงเข้าไปในอารมณ์ พอหลงเข้าไปในอารมณ์เนี่ยยิ่งเป็นอารมณ์ อกุศลแล้วนี่ โอ้มันนอกจาก ทำให้เป็นทุกข์แล้ว บางทีกลับไปเพิ่มทุกข์ให้กับตัวเองด้วยนะ โดยเฉพาะเวลามีความ หลงเข้าไปในความโกรธนะหลงเข้าไปใน ความผิดหวังความเนื้อต่ำใจ คนเราเนี่ยทำร้ายตัวเองก็เพราะความลืมตัวนี่แหละ เด็กเวลาโกรธมากๆนี่โกรธพ่อโกรธแม่เด็กตัวเล็กๆนี่โกรธพ่อโกรธแม่มากๆนี่ทำยังไง เอาหัวโขกพื้นเนี่ยอย่าว่าแต่เด็กเลยผู้ใหญ่ก็ เผลอทำอย่างนั้นได้เหมือนกันนะ คนขับรถของทะไลลามะเนี่ยวันหนึ่งก็ ซ่อมรถเนี่ย ก็อยู่ ที่ใต้ท้องรถกำลังซ่อมรถอยู่ บังเอิญทะไลลามะเสด็จมา คนขับรถพอเห็นทะไลลามะเสด็จมาก็ตกใจ เพราะว่านานๆท่านจะเสด็จมาที ปกติก็เรียกคนขับรถไปหานี่ท่านมาเสด็จมาเองเลย โอ้คนขับรถตกใจก็รีบลุก หัวก็บังเอิญไปชนกับ กันชน หน้ารถ ปวดขึ้นมาเลยนะ พอปวดนี่เป็นไงโกรธ โกรธแล้วลืมตัว เลยเอาหัวโขก กันชนอีก 2-3 ครั้ง เหมือนกับว่า อยากจะทำร้ายตัวเองนะ คนเราเนี่ย ธรรมชาติของเราก็รักตัวเองนะ อยากให้ตัวเองเป็นสุข แต่ว่าพอลืมตัวหรือพอหลงแล้วเนี่ย มันก็ทำร้ายตัวเองนะได้ง่ายๆ นี่ขนาดเป็นคนที่ ปกตินะ คือไม่ได้เป็นโรคเช่นโรคซึมเศร้าหรือว่าเป็นโรค ทางจิตเนี่ย ยิ่งอย่างนั้นด้วยแล้วเนี่ยยิ่งไม่รู้เนื้อรู้ตัวแล้วก็สามารถจะทำร้ายตัวเองหนักยิ่งกว่านั้นก็ได้ นะเพราะความหดหู่ห่อเหี่ยว เศร้าโศกเสียใจคับแค้น ที่มันครอบงำใจได้เพราะความลืมตัว เรียกว่าไม่มีความรู้สึกตัวก็ได้ ยิ่งอย่าว่าแต่ความโกรธเลยนะแม้แต่ความดีใจนี่ ถ้าดีใจลืมตัวนี่ก็เกิดโทษนะ เมื่อสัก 30-40 ปีก่อนมีแปะคนหนึ่งนะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็ดีใจมากเลย เพราะแกก็ไม่ใช่เป็นคนแกก็เป็นคนที่ไม่ค่อยมีฐานะเท่าไหร่ พอได้ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งดีใจ ถือลอตเตอรี่ นะไปที่ตลาด กระโดดโลดเต้นแล้วก็ประกาศว่ากูถูกลอตเตอรี่กูถูกรางวัลที่หนึ่ง ตอนนั้นในใจคงจะคิดว่าต่อไปนี้กูไม่จนแล้ว ลาก่อนความจน นะ หนี้สินทั้งหลายต่อไปนี้ก็จะไม่มารบกวนกูอีกต่อไป ลาก่อน จบสิ้นกันสักทีความยากจนความทุกข์ทั้งหลาย แกคงคิดแบบนี้พอจู่ๆแกก็ฉีกลอตเตอรี่เป็นชิ้นๆเลยขายเป็นชิ้นๆเลย คงคิดว่าเนี่ย ลาก่อนความยากจนสิ้นสุดกันทีนะเพราะว่าฉีกลอตเตอรี่ พอฉีกลอตเตอรี่ปุ๊บรู้ตัวเลยนะเกิดรู้สึกตัวขึ้นมาที ก้มลง หยิบเศษลอตเตอรี่มาเพื่อที่จะปะติดปะต่อกันแต่มันปะติดปะต่อไม่ได้แล้วมัน เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย จากดีใจนี่กลายเป็นเสียใจเลย ทรุดเลยนะนั่งทรุดเลย จมดิ่งเข้าไปในความเศร้าความโศกความเสียใจ สุดท้ายก็ กลายเป็นคนวิกลจริตไปเลย นี่เรียกว่าเพราะดีใจจนลืมตัว นะสุดท้ายก็เลย ต้องจมดิ่งอยู่ใน ความเศร้าจน เสียผู้เสียคนไปเลย คือวิกลจริตไป นั้นทำอะไรเนี่ยนะถ้าเราไม่มีความรู้สึกตัวปล่อยให้ความหลงเข้ามาครอบงำ หรือปล่อยใจให้หลงเข้าไปในความคิดหลงเข้าไปในอารมณ์เนี่ย มัน เป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก แต่ว่าคนไม่ค่อยได้ตระหนักเท่าไหร่นะหรือเห็นความสำคัญของ ความรู้สึกตัวเพราะดูเหมือนว่ามันเป็นเรื่อง ธรรมดาธรรมดาที่ใครๆก็มีอยู่ เพราะไปเข้าใจว่าเนี่ยถ้าไม่สลบถ้าไม่ โคม่าแล้ว หรือไม่เมาไม้แล้ว ไม่เมายา มันก็รู้ตัวอยู่แล้วแต่ที่จริงไม่ใช่ เพราะว่า เพียงแค่หลงเข้าไปในความคิดหรือว่าหลุดเข้าไปในอารมณ์เนี่ย มันก็ลืมเนื้อลืมตัวแล้ว ในการปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันนะ ถ้าไม่มีความรู้สึกตัวนี่ มันก็ ไม่ก้าวหน้าเหมือนกันโดยเฉพาะถ้าเป็นกรรมฐาน อย่างเช่นเวลา ปฏิบัติแล้วเกิดความสงบจิตก็ดื่มด่ำกับความสงบ จนลืมเนื้อลืมตัว อันนี้ก็ยิ่งหลงนะ ครูบาอาจารย์ที่เรียกว่าเป็นความหลงสีขาว ไม่ใช่หลงสีดำหลงสีดำคือความเศร้าความเสียใจ แต่ความหลงอีกแบบนึงคือหลงในความสงบจิตสงบ แล้วก็เลย ทำให้การปฏิบัติเนิ่นช้าไม่สามารถจะ เห็นความจริง หรือว่ารู้แจ้งสัจธรรมได้ ในการ ตื่นรู้ เข้าถึงความจริงหรือสัจธรรมเนี่ยหรือพูดง่ายคือรู้ความจริงเนี่ย มันต้องเริ่มต้นจากการรู้ตัวก่อน ถ้าไม่รู้ตัวแล้วนี่ มันจะ รู้ความจริงไม่ได้เลย เพราะแม้กระทั่งความจริงที่ปรากฏในรูปของอารมณ์ต่างๆก็ไม่เห็น ถูกมันครอบงำ เหมือนกับ อยู่ในความดำมืด อารมณ์ไม่ว่าดีใจเสียใจเมื่อครอบเมื่อไหร่นี่มันก็หลงเมื่อนั้นแหละ ไม่รู้ตัวแล้ว ไม่เห็นอารมณ์นั้นถ้าจะเป็นอารมณ์แล้วมันจะเห็นสัจธรรม นะ หรือเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงได้อย่างไร อันนี้หลายคนเนี่ยก็ พอมาปฏิบัติก็รู้นะว่าความรู้สึกตัวนี่เป็นสำคัญ แต่ว่าปฏิบัติไปปฏิบัติไป กลับมีความทุกข์เพราะว่า ควานหาความรู้สึกตัวไม่เจอ จริงๆความรู้สึกตัวมันก็อยู่กับเราอยู่แล้วนะไม่ต้องไปควานหาที่ไหน เพียงแค่ใจอยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ย มันก็รู้สึกตัวแล้วล่ะ หรือ เพียงแค่เรามีสติ พอมีสติ ความรู้ตัวก็เกิดขึ้น ความรู้ตัวนี่นะถ้าจะ มันก็มีชื่อหนึ่งก็คือสัมปชัญญะ พุทธเจ้าตรัสว่าธรรมที่มีอุปการะมากนี่มีสองประการคือสติและสัมปชัญญะ สติคือไม่ลืมสัมปชัญญะคือไม่หลงอันนี้ ความหมายง่ายๆ สติคือไม่ลืมสัมปชัญญะคือไม่หลงไม่หลงคือรู้ตัว ความรู้ตัวมันอยู่กับเราอยู่แล้ว อยู่กับเรา เรียกว่าทุกวันนะแต่ว่า มันอาจจะไม่บ่อยหรือไม่ต่อเนื่องเพราะว่า ใจนี่ไหลเข้าไปอยู่ในความคิดหรืออารมณ์บ่อยๆแต่ถ้าว่าเรา ฝึกสติมีสติว่องไว สติมันก็พาใจกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว เมื่อรู้ทันความคิดรู้ทันอารมณ์ ซึ่งเป็นงานของสติ จิตมันก็หลุดจากความคิดหลุดจากอารมณ์กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว ก็เกิดความรู้สึกตัวขึ้นมา ความรู้สึกตัวมันเป็นของพื้นฐานเป็นของจะว่าง่ายก็ได้ที่มันอยู่กับเราแล้ว หลวงพ่อเขียนท่านเวลาท่านแนะนำการปฏิบัติ ให้กับญาติโยมหรือพระก็ตามเนี่ย บางครั้งท่านก็ แนะให้ ผู้ปฏิบัตินี้เอามือไขว้หลังหรือว่าวางไว้ข้างหลัง แล้วท่านก็ถามว่า ตอนนี้แขนอยู่ไหน ทุกคนก็ตอบได้นะแขนอยู่ข้างหลัง ถ้าเกิดว่าถ้าหลวงพ่อบอกว่าแขนอยู่ข้างหน้าเนี่ย คุณจะว่ายังไง ผู้ปฏิบัติก็บอก ไม่เชื่อครับเพราะว่า แขนอยู่ข้างหลังรู้ได้ไง คำตอบคือก็รู้ตัวนั่นแหละก็เพราะรู้ตัวนั่นแหละจึงรู้ว่าแขนอยู่ข้างหลังแม้ว่าจะปิดตาไม่เห็นแขน ไอ้ความรู้ตัวมันก็บอกเราว่าแขนนี่มันอยู่ข้างหลัง อันนี้ความรู้ตัวที่ มันไม่ต้องอธิบาย แต่ว่าบ่อยครั้งเนี่ยนะ แขนอยู่ข้างหลังก็จริงแต่ บางทีใจลอย มันก็ลืมไปเลยนะ ลืมไปเลยนะว่าแขนอยู่ข้างหลัง หรือว่า คุยกับหลวงพ่อหรือฟังหลวงพ่อจนเพลิน ในเวลานั้นในขณะนั้นก็ลืมไปเลยนะว่าแขนอยู่ข้างหลัง อย่างนั้นก็เรียกว่าไม่รู้ตัวแล้ว แต่ถามว่าจะรู้ไหมรู้ได้ยังไงว่าแขนอยู่ข้างหลังอ่ะ ก็เพราะรู้ตัวนั่นแหละ พอจิตกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว ไม่ได้เพลินไปกับใจที่ลอยหรือไม่ได้เพลินไปกับความคิด ที่ฟุ้ง มันก็รู้ตัวขึ้นมาเอง การปฏิบัติเนี่ย เพื่อเจริญสติหรือสร้างความรู้สึกตัวเนี่ยมันก็ จริงก็ไม่ได้ยากอะไรนะ มันก็เป็นการฝึกให้ใจเราอยู่กับเนื้อกับตัว เริ่มต้นโดยให้ใจเนี่ยมารู้ เวลากายทำอะไร ก็เอาอิริยาบถหลักคือเดินจงกรมสร้างจังหวะนี่แหละ เวลาเดินจงกรมสร้างจังหวะก็ให้มันรู้ตัวนะให้รู้สึกรู้สึกนะต้องใช้คำว่ารู้สึก คือถ้าใจมันอยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ยหรือรู้ตัวเนี่ยเวลาเดินเวลาเคลื่อนขยับขาเนี่ยมันก็จะรู้สึก รู้สึกในที่นี้ไม่ใช่เวทนานะแต่มันรู้สึกว่า ตัวเคลื่อนไหวขาขยื่นขยับ หรือเวลายกมือก็เหมือนกันนะถ้า รู้สึกตัวนะก็จะรู้ว่ามือขยับ มันเป็นความรู้สึกมันเป็นความรู้สึกรวมๆนะไม่ได้ เจาะจงที่ส่วนใดส่วนหนึ่งบางคนไม่เข้าใจก็ไป เอาจิตไปเพ่งที่เท้าเอาจิตไปเพ่งที่มือ เพื่อจะได้รู้สึกชัดๆแต่ว่าอันนั้นมันไม่ใช่ความรู้สึกตัวหรือความรู้ตัวทั่วพร้อมนะเพราะมันเป็นการรู้เฉพาะจุด การที่เอาจิตไปแนบแน่นอยู่กับส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายก็ทำให้รู้เฉพาะจุดไม่สามารถจะรู้ตัวทั่วพร้อมได้ แต่พอให้จิตเนี่ยแต่พอวางจิตไว้อยู่ห่างๆสักหน่อยไม่ถึงกับแนบแน่น มันก็จะรู้ตัวทั่วพร้อมได้ เพราะนั้นการไปบังคับจิตให้จดจ่อแนบแน่นเนี่ยมันจึงไม่ใช่วิธีนะ ที่จะทำให้รู้ตัว แต่ส่วนใหญ่ก็อยากจะให้จิตมันแนบแน่นนะเพื่อได้มันรู้สึกชัดๆตอนนั้นมันมีความอยากแล้ว ความอยาก นะ ที่มันครอบงำใจ ถ้าปล่อยความอยากครอบงำใจมันก็ไม่รู้ตัวแล้วล่ะนะ เพราะว่ารู้สึกตัวเมื่อไหร่นี่มันก็เป็นความภาวะที่มันโปร่งโล่ง อิสระหรือปลอดจากความอยากหรืออารมณ์ใดๆทั้งปวง มันแค่รู้เฉยๆ แล้วพอรู้สึกตัวแล้วนี่มันก็จะเห็น ในการเห็นไม่เข้าไปเป็นเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นได้ง่าย เพราะความรู้ตัวเนี่ยมันไม่มีการไป แบ่งแยกตัดสิน มันเป็นภาวะที่ เปิดรับรู้สิ่งต่างๆอย่างที่มันเป็น ไม่ว่า อารมณ์ภายในหรือว่าวัตถุภายนอก และพอเรารู้สึกตัวเนี่ยมันไม่ใช่แค่ รู้ทันหรือเห็นอารมณ์ที่เกิดขึ้น โดยที่ไม่ไปคล้องแวะกับมันเท่านั้นนะ คือสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็น แต่ว่ายังทำให้รับรู้ โลกภายนอกได้อย่างแจ่มชัดด้วย เวลา ใจไม่ลอย ไม่ฟุ้งเนี่ย มีสติมีความรู้สึกตัวเนี่ยจะรู้สึกเลยนะว่ามันรับรู้อะไรชัด แต่ถ้าใจลอยเมื่อไหร่ มันจะเหมือนกับว่า สิ่งรอบตัวมันเบลอๆการรับรู้นี่มันไม่ชัดมันเบลอๆคนเราไม่ค่อยสังเกตหรอกคนที่ไม่เคยอยู่กับความรู้สึกตัวนานๆจะไม่รู้สึกว่า มันเกิดความรู้สึกที่แจ่มชัด เพราะอยู่กับความเบลอมาตลอด เหมือนกับ ละเมอกันนะ แต่พอได้สัมผัสกับความรู้สึกตัวแล้วก็อยู่กับความรู้สึกตัวต่อเนื่อง ก็จะพบว่าการรับรู้โลกภายนอกมันชัดเหมือนกับตื่นไม่ใช่หลับ บางทีเขาก็เรียกว่าความตื่นรู้นะตื่นรู้เนี่ยคือภาวะที่เกิดความรู้สึกตัว ที่เริ่มก็ตื่นรู้หรือรับรู้โลกภายนอกอย่างแจ่มชัด ต่อไปโลกภายในมันก็จะเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆในการที่จะเห็นสัจธรรมความจริงเนี่ยมันก็ เพราะความรู้สึกตัวเนี่ยซึ่ง มาควบคู่กับสติ งั้นทำความเข้าใจ แล้วก็สัมผัสความรู้สึกตัว ให้เรื่อยๆนะ ซึ่งก็ไม่ได้ยากอะไรนะ ทำอะไรก็ทำด้วยความรู้ตัว ตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่น ใจอยู่กับเนื้อกับตัว ไม่ใช่แค่เดินจงกรมสร้างจังหวะ อย่างที่เราสวดเมื่อวานหรือเมื่อวันก่อนเนี่ย เกี่ยวเรื่องสติปัฏฐานเนี่ย เจ้าสอนว่าทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเวลาเดินไปข้างหน้าเวลาถอยไปข้างหลัง เวลามองไปข้างหน้าเหลียวซ้ายแลขวาเวลาคู่เหยียดอวัยวะ ทำความรู้สึกตัวเวลาทรงบาตรจีวร นะสังฆาติ ทำความรู้สึกตัวเวลากินดื่มเคี้ยวลิ้มนะอุจจาระปัสสาวะแม้แต่อุจจาระปัสสาวะนี่ก็ทำความรู้สึกตัวได้ ทำความรู้สึกตัว เวลา ยืนเดิน นั่งหลับลืมตานิ่งพูดคุย มันก็เป็นเรื่องเป็นอิริยาบถธรรมดาแท้ๆนะ ซึ่งถ้าหากว่าเราทำนะ อย่างถูกต้องเนี่ยมันก็เกิดความรู้ตัวขึ้นมา มันเป็นเรื่องพื้นฐานที่ ดูไม่ได้ หวือหวาอะไรเลยนะไม่เหมือนกับการนั่งหลับตาดู มัน มีภาพที่ดี แต่ว่าการ กินดื่มเคี้ยวลิ้มเนี่ย เราทำด้วยความรู้สึกตัวก็เป็นการภาวนาที่ มีค่าได้ สิ่งที่เป็นพื้นๆเนี่ยนะ ถ้าเรา ทำด้วยความรู้สึกตัวเนี่ยมันจะมีคุณค่าอย่างมากเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะความรู้สึกตัวเนี่ยพยายามรู้จักแล้วก็สัมผัส แล้วก็ รักษาให้ อยู่กับเนื้อกับตัวไปเรื่อยๆนานๆบ่อยๆ